สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ thetito ประเทศไทยครับ thetito Thailand ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่
Jatujak ครับ
ครับแล้วเรามาทำอะไรกันเอ่ย
มา Jatujak ครับ
โอเคครับเดินไปกันเลยดีกว่า let's go ตอนนี้นะฮะเราสั่งเคบับไปเรียบร้อยแล้วฮะก็เหลือแต่รอกินกันอย่างเดียวนะฮะเกียร์นี่กินไอติมไปแล้วจะกินเคบับไหวไหมเนี่ย รับรองครับอ้วนแน่นอนครับ ในที่สุดนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงสวนรถไฟกันเรียบร้อยแล้วฮะเกียร์ ตอนนี้เราอยู่ข้างในสวนรถไฟนะฮะ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยฮะสำหรับคนที่ไม่เคยมานะฮะก็มาซะครับ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะ
ครับนะครับ
ก่อนสำหรับวันนี้นะครับรายการ thetito ประเทศไทยครับ thetito Thailand ครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ